รอกถูกและดีมีอยู่จริง KastKing Brutus มาครับทุกคน ถ้าคุณเป็นนักตกปลามือใหม่ หรือมือสมัครเล่นอยากหารอกงบหลักร้อยไว้ใช้งานสักตัวหนึ่ง หรือคุณเป็นนักตกปลามืออาชีพ อยากหารอกไว้สำรองสักตัวหนึ่งที่มีคุณภาพและราคาประหยัด ต้องลองรอก base ตัวนี้เลยนะครับ KastKing Brutus มาแกะกล่องกันเลย
ประสบปัญหานี้หรือเปล่า
ว้าวทุกคน โอ้โห
ครูก็แนะนำ
สามเหตุผลที่ผมเลือกรอก KastKing Brutus และอยากให้ทุกคนเลือกใช้รอก KastKing Brutus หนึ่ง รอกสวยดูดีมีสไตล์ ว้าว สอง ราคาประหยัดโดนใจ มือใหม่ต้องลองครับ ใส่สาย ใส่คัน และเหตุผลข้อที่สามที่ผมเลือก KastKing Brutus และอยากให้ทุกคนเลือกมาดูกัน มา
สนใจก็เป็นปลาเรื่องรอกปลาต้องแคสคิงรูตัด รอกสวยงาม
โอ้ยกัดแล้วนะครับ กัดแล้ว ส่งสาย
ครูบอก
วันวันโอ้โห KastKing Brutus KastKing Brutus ครับทุกคน KastKing Brutus KastKing Brutus